ช่วยกันร้องครับ อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ขอบคุณครับเป่าเลยนะ
คุณแม่คุณแม่มาถือเค้กให้ด้วยนะครับ
ใช่ คุณแม่มาถือเค้กให้ด้วย
ฮะเป่าได้เลยป่ะฮะ
อาอมเทียนนะครับบอย
สองสาม
เออเอาให้หมด แล้วใครจะกินเค้กก้อนนี้
อันนี้มันเป็นแนวเทียนแต่ว่าเป่าเท่าไหร่ก็ไม่ดับ
มีแต่น้ำลายบอยไม่ดับเลิกไม่ได้นะครับ ไม่ดับห้ามหยุดนะครับ
อ้าว เฮ้ย เชิญน้องปีใหม่ด้วย
มากันทั้งบ้านเลยวันนี้
อาอมอมเทียนเลยลูก
ไม่ไหว
อ๋อไม่ได้ฮะ
ไม่ไหวเดี๋ยวเด็กเชื่อ
อันนั้น อ่าสักขีพยาน
โอเค
ใครมันเลือกเทียนนี้มาวะเนี่ย
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากๆ น่ารักมากเลย เป็นครอบครัว
เพลงสุดท้ายของพวกเราครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้ ดีใจมาก ติ่งติ่งติ่ง
ตกลงวันนี้มาหาใครครับ
มาพี่บอยกับมากกี้เฮ้ย
เปล่า
ชัวร์ confirm
ตามากกว่า
บอกตรงแล้วจุงหมด
หรือว่าชินวุฒ
มาหาตัวเองก็แหละ
อ๋อครับ
วันนี้มามากับละคร
ครับ
ค่ะของหนูค่ะ เรื่องนางร้ายสายลับ
อ่าใช่ของผมบาปมาลอยๆครับผม
เอาเหรอ เอาเรานึกว่าละครจะ on แล้ว
อยากมาก็เลยมา
อยากจะมา
โอ้อาจจะพูดถึงนางร้ายสายลับเราได้ดูนะ
ค่ะ
ชอบอ่ะ
จริงเหรอ
ฮะ
ชอบหนูหรือชอบพระเอก
ปีเตอร์ก็ฟินเพื่อนพี่ปีเตอร์ก็หล่อ
เออ
เป็นไง feedback ละครเรื่องนี้
ค่ะ ก็ดีอะค่ะ ดีอะค่ะ ก็ละคร comedy เนาะก็เออหวังว่าจะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นางร้ายสายลับโซ่สุริการเนาะดูแบบเปรี้ยวเรื่องนี้
โซ่โซ่โซ่
<laughs> ไม่ค่อยถนัด
เกาะอกนี่นมแทบไหลออกมาเลยล่ะ
โอ้โหทำไมฮะ
โกยมาตั้งแต่นิ้วโป้งเลย
<laughs>
feedback ดีเนาะ
ค่ะดีค่ะ
แต่มันจะจบไวแล้วอ่ะ
ใช่เพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็จะจบไวด้วย
หลายคนได้จิ้นปีเตอร์ไปแล้ว
ค่ะ ก็
เบียร์ละ
หมาหัวเน่าอะครับ คนเล่นเปล่าหรอกก็เล่นตอนนี้ถ่ายละครด้วยกันอยู่
ในส่วนขวัญแล้วกันมาอัปเดตกันหน่อยเป็นไงบ้างคะ
ผม
ค่ะ
ก็ดีครับตอนนี้ก็ถ่ายไปเกือบครึ่งแล้วเนาะครึ่งแล้วครับเดี๋ยวก็
หายไปได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีจิกมีกัดหมอนกันแน่นอน
ก็มีบ้างครับมีฉากแบบว่าเขาความจริงนะโทมันจะเป็นโรแมนติกดราม่านะตอนนี้มี comedy ปนเข้ามาด้วยฮะ
แต่ว่าแฟนคลับสงสัยว่าวันนี้เปิดบิ๊กวิกช่องสามไม่ไม่มีโผนี้แสดงว่าได้ดูปีหน้า
ใช่ใช่ถ้าเกิดเป็นสวนขวัญไม่ได้เป็นปีนี้เป็นปีหน้าครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อ้าวก็นานไป
เราจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบทำงานรีบเร่งมากเกินไปไง
ใช
จะได้แบบว่าละเอียดละเอียดอ่า
่ ใช่งานจะได้ออกมาแบบสุดยอด
ใช่
ฮะ
ปีนี้พี่บอยก็ปิดจ็อบไปเลยไม่ได้ดูอะไรแล้ว
ใช่ครับผม
ฮะ
มีหนังหนัง
อ๋อ จะไปยิปโซ่กัน
ยิปโซครับผม
เออ
ฮะ
เป็นไงล่ะ
รอดูค่ะ
ก็ ตามที่แผนบอกไว้ก็คือน่าจะเป็นช่วงปลายปีครับผม
ไปกี่เดือน
อ๋อถ่ายไปญี่ปุ่นสิบวันเองครับ
อ๋อแฟนคลับคิดถึงกัน
ใช่
ตอบน้อยอะทำไม
ฮะอ้าวทำไม ไม่คือมันจะมันจะมี
ร้อนเหรอ
มันจะมีฝั่งที่ไทยด้วยที่ญี่ปุ่นด้วยที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับสิบคิวมั้งที่ที่ไทยก็ประมาณ หกเจ็ดคิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คงไปฝากมากกี้ซื้อของอะไร
นานเลย แล้วแต่เขาค่ะ <laughs> เขามีของฝากกลับมาให้ตลอดเวลาเขาไปเมืองนอกเออ
แต่ถ้าไปทำงานก็ไม่นะไม่นะ
อ้าว
ไปทำงานไม่ซื้อ
อ้าว
ค่ะแต่ขอพูดถึงคู่นี้ก่อนนะคะเมื่อวานได้ตามอินสตาแกรมอยู่นะคะดิฉันเป็นที่ตกใจมาก
ฮะ
กับการ แก้ Love is Revenge ของตัวเองเนี่ย
อ๋อ
เริ่มจากพี่บอยปากบานมากน่าเกลียดมาก
ไม่คือหนูต้องเล่าก่อนต้องเล่าก่อนว่า คือเขาอ่ะคือเราไปถ่ายโฆษณาด้วยกันแล้วอยู่ดีๆเขาก็แทรกกล้องมาตรงเนี้ยเราก็แบบแบบเฮ้ยอะไรอ่ะก็แบบไม่ได้อ่ะไม่ได้ก็แบบทำอะไรเนี่ยบอกกำลังคือนางอยากจะถ่ายเสยเหนียงหนูก็แบบแล้วนางก็พยายามมากพยายามมากจนหนูรู้สึกแบบโอเคโอเคเขานั่งเล่นโทรศัพท์หนูเอ้เล่นโทรศัพท์อยู่หนูว่าแย่โทรศัพท์เข้าไปแล้วกดปึ้งแล้วก็ได้ภาพนั้นมาพอดีหนูก็เลยบอกว่าเวลาทำอ่ะเขาทำกันอย่างนี้ไม่ใช่มาแบบว่ามันต้องกดอย่างนี้แล้วก็ลงพอลง
ก่อน
ใช่พอลงนางก็พยายามแบบจะแก้แค้นก็ทำไม่ได้
ใช่
โดยสุดท้ายแล้วไปบอกพี่ตากล้อง
ผมก็เลยไปเตรียมตากล้องไงคือผมถ่ายอีกไม่ได้ทันทีอย่างเงี้ยผมก็แบบหงุดหงิดผมก็เลยบอกตากล้องว่าพี่ตากล้องบอกพี่ตากล้องเดี๋ยวถ้าเกิดมากกี้เดินมาถ่ายคู่เนี่ย
ว่าให้ช่วย
พี่ถ่ายใกล้ๆนะซ้อนๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะจัดจัดให้ก็เลยเป็นรูปนั้นออกมาเป็นรูปคู่ก่อนทีมตอนแรกไง แล้วนางก็นางก็คงนึกว่าผมเลิกแก้แค้นแล้วอ่ะ
หนูแบบเวอร์ไปเลยคือ
ก็เลยก็เลยจัดให้
คือไม่คิดว่าไม่คิดว่าแบบจะลงทุนแบบว่าบอกแบบช่างช่างกล้องตากล้องว่าเออพี่แบบขอให้แกตากล้องกันเนียนมาอ้าอ้าแล้วขอ close up สักภาพหนึ่งนะ
เอามาจากตากล้อง
ใช่ให้ตากล้องให้ตากล้องถ่ายแล้วภาพชัดมากหนูแบบหน้าหนูแบบเฮ้อ
feedback ดีป่ะคะ
ชิ้นแรกของอะไรฮะ <laughs> ก็สนุกดีความจริงแล้วก็มีอะไรแบบก่อนลงก่อนลงก็บอกแล้วว่าเออลงลง
อ้าวดัง
ลงได้ไหม
เออลงได้ไหมแบบภาพมันอุบาทเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
หนูบอกว่าความอุบาทเนี่ยไม่กลัวแต่มันเจ็บใจ
แต่ว่าเจ็บใจ เจ็บใจผมว่าลงเลยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยโอเค
คู่จินดี
ก็สนุกสนานกันไป
ไป
ฮะเฮฮา
งานวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
ครับ
เราก็จะไปร่วมทำบุญ
วันที่นี้มีร่วมทำบุญด้วยกันครับผมทำบุญวันเกิดของผมกับมากกี้ครับผมก็ที่
ใกล้ๆกันเนาะ
ใช่ของกี้เกิดยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพี่เกิดยี่สิบ
ของผมยี่สิบใช่ครับก็ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทครับตรงห้าแยกปากเกร็ดครับผม
อ่าก็มีกิจกรรมอะไรบ้างคะคร่าวๆ
ก็มีขายเสื้อเหมือนปีที่แล้ว
อ่าก็คือหลักๆก็คือเป็นขายเสื้อก็คือเสื้อตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับก็รายได้ทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายก็จะเอาไปทำบุญในหลายๆที่เลยครับผมแล้วก็ ฮะทีนี้ก็ไม่มีอะไรที่เหลือก็แฟนคลับก็เอาของมาร่วมกันบริจาคได้แล้วก็มีทำกิจกรรมเล่นเกมกันนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
คู่นี้เขาคู่กันจริงนะวันเกิดก็เกิดใกล้กันทำบุญด้วยกัน
เออพอดีพอดี
พอดีเลยอ่ะก็เลยเออทำด้วยกันดีกว่า
แล้ววัน ใหม่ก็ติดตัวเองด้วยน่ะ โอ้แสบเล็กแสบใหญ่ยังไง
เขาเข้ากับทุกคนง่าย เป็นคนที่แบบว่าแล้วเป็นเด็กที่กินเยอะมาก
เนาะ
เยอะจนหนูต้องแบบไม่ให้กิน คือปกติจะแบบเด็กคนอื่นแล้วแบบกินไหมลูกกินไหมกินไหมแต่คนนี้คือแบบไม่ให้ น้ำอัดลมกินไม่ให้กิน ขนมกินได้แบบช็อกโกแลตห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าให้น้องกินเถอะให้น้องกินเถอะเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้ห้าม
spoil น้องเนาะ
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นหลาน่รัก
ช วงกำลังโตไงนะ ก็เลยจัดให้กินซะหน่อย
แต่นางจะอวบไปนะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มเรียกว่าอะไรเริ่มจำกัดบ้างละใช่ครับ
ใช่แล้วเขาเล่นเยอะด้วยก็เลยแบบว่าอาจจะแบบหิวง่าย
เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวติดตามดูนะน้องไร้สายสายลับแล้วก็พี่บอยสาย
ในสวนขวัญ
ในสวนขวัญแต่ว่ามีหนังก่อนแล้วก็เป็นในสวนขวัญครับผมฮะ
มาตัวแทนจากอะไรล่ะคะมาวันนี้
ลอยๆครับวันนี้เกิดอยากจะมาก็เลยอยากมาก็มาฮะ
ที่เรามาเจอพี่บอยตลอด
ฮะ มาตามผมหรือเปล่า มาตามผมหรือเปล่าครับ
ใช่ตามพี่บอย
เอ๊
อะไร
เดี๋ยวจะดูภาพภาพกิจกรรมด้านหลัง
ครับผม
ค่ะ
วันอาทิตย์เจอกัน
ได้เลยเย้
การเจอกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา
พี่น้องอยู่ไหนอ่ะเอาเหรอ
วันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับงานคอนเสิร์ตเจเนอร์ทรีของช่องสามนะครับผม
ใช่เป็นข้อยืนยันว่าไม่ใช่มีแต่พี่กันแล้วเราถึงจะมา
อะไรนะ
เรามาหาพี่บอย ใครอะหล่อจัง
อ้าวไม่คุยกันก่อนนะคุยกันก่อนเนี่ยคุยกันก่อน
พี่น้องดีกว่าพี่บอยแก่แล้ว
ครับผม
พี่บอยมีแฟนแล้ว
ไหนอ่ะ
ได้ยินข่าวลือมาเยอะ
วันนี้มาหาใครครับ
มาหาพี่บอยจริง
หรือมาหาพี่ตั้มเดอะสตาร์ครับ
ๆไม่ตามมาเหรอ
หายไปแล้ว
อ้าวเหรอ
พี่ตั้มน่าจะกลับไปแล้วครับผม
กลับไปแล้วพลาดเลย
ครับผมกับเชอรีนครับผม
นี่ไงเชอรียังอยู่
อ้าวเนี่ยพี่ตั้มเนี่ย
อันนั้นพี่ดิว
อ้าวเหรอนี่พี่ดิวเหรอ ไม่รู้ไม่รู้ เอาพี่ตั้มไม่ไม่มีวันนี้มีแค่สองคน
อ๋อพี่ดิวกับพี่เชอรีน
เออเออ
ค่ะ
สวัสดีครับผม โป๊ะกันครับใหญ่ครับตอนนี้
สาระอยู่ที่ว่าผู้ดีอีสานเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ครับก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ใกล้จะอวสานแล้วครับอีกคาดว่าอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม
ค่ะแฟนๆบอกว่าพี่หน่องออกตอนไหนคะ
ออกออกไปไหนออกออกไป
ไม่ใช่แบบ เวลามามันแวบๆๆมา
on air ใช่เพราะว่าเพราะว่า จะให้บทเด่นไปที่นายอำเภอกับ
อ่า
กับไออย่างมากกว่าครับผม
เราปลอมตัวกันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับผมก็คือคือของผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้โผล่มาเพราะว่า
ค่ะ
จะไปทำข่าวครับผมขอเวลาไปทำข่าวนิดนึงครับ
หมายถึงในเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมก็เลยเบาๆกันไป
ก็เลยใช่ครับ
ค่ะแล้วไหนหนักๆล่ะคะ
คนไหนนั่งหนักก็คือวันที่มันนอนกับนายอำเภอครับผม
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
นอนกันในอำเภอ
นอนไปแล้วเลยไปแล้วนั้น
อ๋อ
ก็คือคือคือปกติในเรื่องเนี่ยนายอำเภอจะมานอนที่บ้านผมอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
เป็นปกติ
แล้วฟินไหมคะ
นะ
ฟินไหมคะ
นอนเฉยๆครับ
อ่า
นอนเฉยๆพักพักผ่อนครับผม
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับผม
ค่ะพี่น้องพักหลังเห็นภาพพี่น้องกับน้องวันใหม่บ่อยๆแบบ
เห็นกับทุกคนแหละแม่ก็บ่อยเฮบอยก็บ่อยพัดก็บ่อย
เออค่ะแล้ว
แล้วอะไรอ่ะพี่จะถามว่าอะไร ครับผม
คือน่ารักไง
อ๋อครับผมก็น่ารักครับ
เอ็นดู ค่ะเมื่อไหร่จะมีลูกของตัวเองคะ
โอ้ยังไม่มีแฟนเลย
แค่อะไรนะ
ไม่ก็ก็ตอนนี้ก็ต้องโฟกัสไปที่งานก่อนถ้าเกิดถ้าเกิด รอให้คือยังไม่ได้วางแผนไว้เลยก็ต้องโตอีกหน่อยก็แบบสักประมาณสี่ห้าหกเจ็ดสิบอะไรเงี้ยค่อยว่ากันอีกทีนึง
เจ็ดสิบ
ครับผม
แต่ยี่สิบสิงหานี่วันเกิด
ใช่
พี่ชายแล้วยังมีอะไร
นี่เขามีงานอะไรนะ
meeting
ไม่ใช่ทำบุญเลี้ยงวันเกิดที่ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เด็กเด็กอ่อนพญาไทอยู่อยู่ที่ห้าแยกปากเกร็ดครับผม
วันที่สิบแปด
สิบแปดวันอาทิตย์นี้แล้วแต่ว่า
ไปป่ะคะไป
ผมไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าผมมีอ๋อนี่โฆษณาเลยครับวันอาทิตย์นี้ครับ ทันไหมเนี่ยเราออนทันไหมเราออนทันไหม
พบ ออนออนทัน
วันที่สิบแปดนี้ครับมี meeting ครับของจุดนัดพบครับที่ Dream World นั่นเองครับผม
ใช่มันรู้สึกว่าเขาต้องไปกับตัวเอง
จริงเหรอ
อ้าวเขาวิ่งลอกไง
เอาสองงานเลยเหรอได้กันเดี๋ยวเจอที่นู่นนะครับผมก็เดี๋ยวพี่แจ็คเจอกับเฮบอยในรอบเช้าเจอผมในรอบบ่ายครับผม
อ่า จริงๆไม่ได้หาน้องไปหาพี่บีม
พี่พี่บีไม่ได้ไปครับผมมีผมคนเดียวครับวันนั้น
อ้าว โกหก
ยังไปอยู่ไหม
ไป
วันนั้นมีทุกคนครับมีพี่บีมออมเพชรพุทธ
อ่า
พี่ตู่แล้วก็น้องอันดาครับผม
มาหมดเลย
ครับผม
ค่ะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะรู้ดีลาโชว์แล้วก็จุดพลุเข้าตาอีก
จุดพลุเขาตาอะไร
คราวที่แล้วไงเฉียดเฉียด
อ๋อโดนไอ้นี่โดนหนังสือครับผมไม่เป็นไรหายแล้วเป็นรอยแดงนิดหน่อย
เออนะคะ
ครับวันนี้ก็ร้องสามเพลงครับผมก็เต็มที่ครับผม
ฮะสามี
ร้องสามเพลงวันนี้
แล้วใครจะรอฟังอะคะ
ก็นั่นน่ะดิก็ต้องก็ต้องเอาเอาเฮบอยไว้อยู่ข้างหลังผมแล้วกันยืนอยู่ข้างหลังแล้วผมก็ร้องอยู่
ไม่เป็นไรรอเชียร์นะคะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับผมเย้
เย้ วางใส่